หน้าที่นะครับตามรัฐธรรมนูญ กองทัพเนี่ยนะขึ้นต่อกับใครครับ
ครับจอมทัพไทย
จอมทัพไทยคือใครครับ
ครับ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ครับ
และความมั่นคงของประเทศ
สถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ความมั่นคงของประเทศ ในหลักของในเรื่องของการทหารก็ชัดอธิปไตย ต่างชาติจะบุกเข้ามาเรื่องของความมั่นคง
ครับ
และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้น
ครับ
คือความมั่นคงของชาติเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนถ้า ท่านที่มีหน้าที่ ถ้าท่านที่ได้กล่าวสาบานตรงทน
ครับ
สาบานตนนะ
ครับ
ต่อหน้าพระพักตร์ ต่อหน้าธงชัยสมรภูมิแล้วเนี่ยยังปล่อยให้ มีคนบางอาจมีพรรคการเมืองบางพรรคคนบางคนประธานรัฐสภาบางคนนายกบางคนเนี่ยกระทำการลบหลู่ดูหมิ่นเนี่ย มันเป็นการถ้าท่านปล่อยให้ไม่ทำเนี่ยแสดงว่าท่านก็จะต้องมีความรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน
คือผู้ที่ดูแลความมั่นคงโดยเฉพาะฝ่ายกองทัพแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าเขายอมสละชีวิตได้ถ้าศัตรูมาลุกลามประเทศไทย แต่เวลานี้ศัตรูที่ว่ามันซ่อนตัวมาเป็นนักการเมืองทุนสามานแล้วก็ดูแลในทุนขุนศึกอย่างดี ดูแลคนที่มีภาวะมี power อย่างดีเนี่ย ในทุนสามานเหล่านี้เนี่ยเขาดูแลดีขนาดนี้ ความเป็นศัตรูมันก็มองยากว่าตกลงคนที่มานั่งกินข้าวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นศัตรูหรือเปล่าเนี่ยจะเอาอะไรเป็นแว่นในการเอ็กซเรย์ว่าอันนี้เป็นศัตรูหรือไม่ใช่ศัตรู
ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า นักวิชาการ
ครับ
สื่อนะครับทางด้านของคนมีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
จะเป็น40 สวนะฮะเป็นนักวิชาการเป็นสื่อเป็นภาคประชาชนต่างๆเหล่านี้จะต้องเอานำเสนอข้อเท็จจริง
ครับ
ไปให้กับคนทั้งในประเทศได้รับทราบรวมทั้งแม่ทัพนายกองทั้งหมด มันเขาคงไม่สามารถซื้อกองทัพได้ทั้งกองทัพมั้งครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีนายทหารที่รักชาติรักแผ่นดิน เพราะว่าบรรพบุรุษของประเทศไทยหรืออดีตนายทัพนายกองที่ได้เสียสละลงไปนะครับ ผมนึกถึงพลเอกร่มเกล้าอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่ได้ทำหน้าที่เสียสละเพราะเห็นว่าเอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นใหญ่กว่าชีวิต เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ต้องมีการดำเนินการขณะเดียวกันครับกล่าวในอีกส่วนหนึ่งขบวนการยุติธรรมทั้งหมดครับ กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนี่ว่าท่านต้องดูว่านี่เป็นการทำลายเสาหลัก แห่งเรื่องของตุลาการของประเทศหรือไม่
ครับ
เป็นกระบวนการการทำลายนิติรัฐหรือไม่ทำให้บ้านเมืองไม่มีคือมีแปรแล้วหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วหรือไม่ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เพียงแต่หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ9คน
ครับ
แต่เป็นหน้าที่ของศาล ผู้พิพากษาไม่ว่าศาลฎีกาศาลปกครองและทุกศาลเนี่ยจะต้องมาสนใจประเด็นนี้ และก็นำเสนอประเด็นว่าเมื่อสภาพเกิดปัญหานี้จะมีทางออกอย่างไร เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ ประชาชน และคนที่เกี่ยวข้องต่างๆมีหน้าที่จะต้องสนใจ
ครับ
ทำเรื่องนี้ออกมาผมคิดว่าถ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องชอบธรรมแล้วเนี่ยนะครับ พวกที่ต้องการแสวงหาอำนาจ
ครับ
ต้องการรัฐประหารประเทศเนี่ยจะทำไม่สำเร็จ เมื่อทำไม่สำเร็จอย่างเดียวเราจะต้องมีการลงโทษพวกนี้ เพราะเขาทำไม่สำเร็จชิ้นนี้เขาก็ยังจะมีแผนมีการต่างเลยอยู่
ครับ
ประเทศไทยคนไทยนี่ใจดีเหลือเกินนะครับ ให้เขาทำผิดแล้วผิดอีก ผิดแล้วก็ยังได้เงินเผาบ้านเผาเมืองยังได้เงินไป 7.75 ล้านไอ้ตอนนี้ขบวนการรัฐประหารเขาจะได้ยึดอำนาจของประเทศไป เราจะยอมเหรอครับอันนี้เราต้องฝากไว้ครับ
เราจะใช้ภาษานี้กับกรณีที่มูลที่สืบนาคเสถียรได้เคยพูดถึงกลไกรัฐบางตัวว่า ถ้ามันไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม กลไกเหล่านี้มันเป็นกลไกที่มีข้อจำกัดและมันก็ล้มเหลวในการที่จะดูแลแล้วเมื่อล้มเหลวแล้วคนไทยก็ต้องออกมาแสดงตัวที่จะทำหน้าที่บางอย่าง แต่นี้สิ่งที่มีการพูดถึงว่าแต่กลไกที่กำลังถูกดำเนินการขณะนี้ ทุนสามานก็บอกว่าเขาเป็นกลไกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แทนที่จะมาสนใจในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยทำไมฝ่ายค้านไม่สนใจเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องน้ำท่วมซึ่งตอนนี้รัฐบาลกำลังใส่ใจกับน้ำท่วม การจัดลำดับความสำคัญตรงนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าจะเรียนถามท่านว่าในฐานะประชาชนเนี่ยปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองเนี่ยจะวางความเข้าใจและวางน้ำหนักแบบไหนนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ คีประชาชนช่วงสุดท้ายนะครับกับสิ่งที่เรากำลังคุยถึงนักการเมืองทุนสามานที่เข้าไปรับใช้คนที่อยู่นอกประเทศและสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาเวลานี้ก็คือจะนำกฎหมายที่มาของสวซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องไว้พิจารณาแล้วแล้วจะนำเข้าสู่กระบวนการการทูลเกล้าซึ่งพี่น้องประชาชน ก็มีความเห็นตรงกันว่าเป็นการเหิมเกริมเกินไปหรือไม่เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ แต่ข้ออ้างเหล่านี้ที่มาจากนักการเมืองเหล่านี้ก็บอกว่าเขามาจากการเลือกตั้งของประชาชน และจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นักการเมืองดำเนินการประชาชนก็ควรจะไปอยู่กับเรื่องปัญหาปากปัญหาท้องปัญหาเรื่องค่าครองชีพซึ่งรัฐบาลก็ดูแลอยู่มาสนใจเรื่องนี้ทำไม อาจารย์จะตอบยังไงครับ
ครับมีสองประเด็นนะคือก่อนอื่นในประเด็นแรกเนี่ยอยากจะพูดให้มันจบไปก็คือว่า
ครับ
ในการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องของการรัฐประหารยึดอำนาจนะฮะที่มาของสวแล้วก็มาจากทูลเกล้านั้น
ครับ
เราต้องเข้าใจว่า ประธานรัฐสภานี่นะครับก็ไม่ได้ฟังเสียง
ครับ
และส่งเรื่องที่ผิดไป
ครับ
นะครับท่านนายกเนี่ย ก็ไม่ได้ฟัง
ครับ
แล้วก็รู้ว่าเนี่ยเอาเผือกร้อนที่ยังไม่สุกเนี่ยจะขึ้นไปทูลเกล้าเนี่ยมันไม่บังควร
แต่นายกก็ไป ยกมือด้วยในวาระ3ในเวลาที่สสพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านสวสรรหาใช่ครับ
ใช่ครับ 10 โมง 11 โมงนะฮะก็เห็นอยู่นะฮะหน้าแชล่มอยู่
เขาประท้วงโดยการ walk out ออกจากที่ประชุมแล้วก็มีการเอาหลีดงานศพ ที่เขียนว่าสภาทาส
ครับ
ไปให้กับประธานสภาที่หน้าบัลลังก์
ครับก็ น้องชายคุณอลงกรณ์นะฮะก็เคยมาแต่คราวนี้ประเด็นพวกนี้นะครับมันหมายถึงว่า
ครับ
กระบวนการเนี่ยตอนนี้นะครับพอมันสู่กฎหมาย
จริงๆแล้วจะบอกว่านายกไม่รู้จริงๆนายกก็รู้
อ๋อนายกรู้ฮะนายกรู้อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าคือในส่วนเนี่ยที่เขาจะยื่นเนี่ยนายกนี่มีเวลา20
ครับ ครับ
วันนะครับ
ในการที่จะเสนอทูลเกล้าครับ
ในการเสนอภายในไม่จำเป็นจะต้องเสนอในพรุ่งนี้ก็คือ
ครับ
คอยรับฟังความเห็นว่ามันจะมีปัญหามีต่างๆหรือเปล่า
อ๋อข้อปฏิบัติที่บอกว่านายกต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญด้วยการนำร่างดังกล่าว
อ่าฮะ
ทูลเกล้าเสนอภายใน20วัน
ครับอันนี้ตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะในท่านในนายกเนี่ยก็ต้องดำเนินการอย่างนั้นแต่ในช่วงตรงนี้นะครับขบวนการในการคัดค้าน
ครับ ครับ
ของประชาชนเพื่อ ปกป้องประชาธิปไตยไม่ให้เกิดรัฐประหารครั้งนี้โดยทุนสามัญทักษิณได้เนี่ยนะครับก็คือว่าไอการคัดค้านต่างๆทั้งหมดไปเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คนเข้าใจ นะฮะประเด็นจะคัดค้านเรื่องการทูลเกล้า ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับคนก่อน
ครับ
ว่าการกระทำนี้เป็นการรัฐประหารเป็นสิ่งที่ทำลายประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะเป็นการริดรอนอำนาจนะฮะของในหลวงและของศาลรัฐธรรมนูญต่างทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ขบวนการทั้งหมดตอนนี้เป็นสร้างความเข้าใจเมื่อสร้างความเข้าใจเสร็จแล้วแบบที่คุณเปลวสีเงินเขียนว่าครับ ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นการแก้ไขได้คือพลังของประชาชนแต่พลังของประชาชนต้องเป็นพลังที่ตื่นตัวเข้าใจปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการคัดค้านของ ในส่วนของฝ่ายค้านนะฮะของ40 สว
ครับ
ขององค์กรต่างๆเหล่านี้ต้องจัดประเด็นคัดค้านเก็บตรงไหนก็ได้มาแต่ชี้ให้เห็นเสร็จ ชี้เห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องนัดรวมพลต้องดีเดย์กันว่าเมื่อเขาไม่ฟังเสียงเขาทำอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
นัดวันไหนที่มีความพร้อม
วันที่ 8 ตุลาไหมครับ
ท่าน ไอ้นั่นก็เป็นแล้วแต่ไปให้มันมีเป็นกระแสประชามหาชน
<laughs> เป็นคำที่ ครับ
นะที่ผมจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องสร้างความเข้าใจนะฮะ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งการพูดเรื่องสถานการณ์ในเวทีต่างๆเนี่ย เล่าสถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์
ครับ
แค่เล่าสถานการณ์แต่เล่าสถานการณ์ให้เห็นว่าตอนนี้บ้านเมืองมันจะวอดวายไปแล้วจากการที่การบริหารราชการที่ผิดพลาด จากการที่มีความผิดพลาดในการบริหารเรื่องมากหลายเรื่องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย เรายอมไม่ได้ แต่ตอนนี้ประชาชนยังไม่ได้ตื่นตัวพอเนี่ย
ครับ
มันต้องตื่นให้มากก็พูดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น ไอ้ตรงนี้เป็นขบวนการที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นต้องบอกต่อๆกันไป ขบวนการในเรื่องของการคัดค้านเขื่อนแม่วง การคัดค้านเขื่อนแม่วงเนี่ยนะครับมันแทบจะไม่มีความหมายเลยถ้าอากาศเขาสามารถยึดอำนาจได้หมดต่อไปเขาจะทำอีกเขาอาจจะคัดค้านครั้งนี้จะทำอีก
เขาไม่สนใจประชาชนแล้ว
พี่น้องทางสวนยางนะที่เราคัดค้านไปเนี่ยนะครับก็อาจจะโอเคครั้งนี้เขาอาจจะยอมถ้าเกิดเขาจะพยายามที่จะลดกระแสเนี่ยแต่ที่สุดเมื่อเขาอำนาจเสร็จต่อไปนี้พี่น้องสวนยางก็จะจมดินต่อไปเลย
แต่เงื่อนไขหนึ่งที่คุณหงาคาราวานเขาออก
นะครับ
Facebook แล้วก็เตือนไปถึงเพื่อนเดือนตุลาซึ่ง เดือนข้างหน้าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนตุลาเนี่ยว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอดิศรเพียงเกตหมอเหวงโตจิราการและภรรยาคุณอ้วนภูมิธรรม ตกลงจะเอาเขื่อนแม่วงใช่ไหมเนี่ยคำพูดตรงนี้อาจารย์ชัยวัฒน์มองไง
โอ้ผมคิดว่ามีน้ำหนักมากนะครับ
ครับ
พูดในฐานะเพื่อน
ครับ
หงาก็คิดถึงเพื่อน
ครับ
แล้วก็เตือนไปเพราะคนเหล่านี้
อยู่ในรัฐบาล
อยู่รัฐบาลแล้วคนเหล่านี้เคยบอกว่าจะต้องเอาเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
ต้องพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ ไม่รวมศูนย์อำนาจคัดค้านการเผด็จการทุกแบบหมด เพราะคำถามนี้ตรงนี้เนี่ย
ประโยคเดียวสั้นๆครับ
ประโยคเดียวแต่มันชี้คำว่าคุณเริ่มอุดมการณ์ของคุณแล้วหรือเปล่า ในเดือนตุลาคมเป็นอุดมการณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาต่อสู้คัดค้านกับเผด็จการเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
นอกจากคุณไม่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วคุณไปอยู่ในคอกของเผด็จการอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่
ครับ
หงาเขาเตือนไว้ในฐานะเพื่อนคุณอาจจะไม่สนใจคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสทองแล้ว
ครับ
นะฮะไอ้คนมีอุดมการณ์ต่างก็จนไป
ก็เริ่มคน
นะแต่ว่าเขาเองเนี่ยทิ้งอุดมการณ์ไปสักพักไปร่ำรวยขึ้นมีอำนาจขึ้น
สุธรรมแสงประทุมวันนี้ก็เป็นประธานบอร์ดของอสมทแล้วก็เกิดกรณีไปแบนรายการคนค้นคนซึ่งกำลังพูดถึงการเดินเท้า คัดค้านเขื่อนแม่วงของอาจารย์สศินเนี่ย สุธรรมแสงประทุมก็อยู่ใน คนเดือนตุลาด้วย
ใช่ครับที่จริงแล้วเนี่ยก่อนจะได้มาเป็นประธานอสมท
ครับ
นะฮะเราฉายเบื้องหลังนิดนึงครับเพื่อให้เป็นการเตือนกันนะฮะถึงน้องนะฮะที่ชื่อสุธรรมแสงประทุมนะครับก็คือว่า ก่อนหน้านั้นวันที่6นะฮะ วันที่6ตุลาคมในปี
ครับ
ก่อนเนี่ยขึ้นไปปรากฏออกมายกย่อง นะฮะว่าเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองในปี53นั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เทียบเท่า14ตุลากว่า14ตุลา เพราะเหตุว่าเหตุการณ์ในตรงนั้นใครเป็นผู้บัญชาการครับ ทักษิณชินวัตรเป็นผู้บัญชาการ ขณะที่เหตุการณ์14ตุลาคมนั้นมันเป็นเรื่องของประชามหาชนทั้งหมด
ประชาชนครับ
ผมก็เขียนเตือนสุธรรมว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณเอาเหตุการณ์ทั้งประวัติศาสตร์เนี่ย
ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกของประชาชนด้วยครับ
ฮะ เอามาลดฐานะแล้วก็มายกเหตุการณ์ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย เพื่อ คุณจะประจบประแจง แล้วคุณก็ได้ผลด้วย
ครับ
คุณก็ได้มาเป็นประธานบอร์ดอสมท ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ ทางคนทั้งประเทศเนี่ยเขาคัดค้านคุณเพราะมันมีหลายเรื่องนะนอกจากตรงนี้แล้วเรื่องปัญหาจุกจิกจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอำนาจต่างๆหมด
ครับ เรื่องพรีเมียร์ลีกของ CTS อะไรต้องหลายตัวครับครับ
ไอ้นี่มันก็เป็นปัญหาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ จะถึงเดือนตุลาคมอยากจะฝากไว้ว่าคนที่มีอุดมการณ์ในตรงนั้นครับ คนที่มีอุดมการณ์ในตรงนี้เนี่ยเขาถือว่าอุดมการณ์มันยิ่งใหญ่
ครับ
อุดมการณ์มันยิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งหน้าที่การงานคุณอาจจะอดอยากนะฮะ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ถ้าหากเวลาการตายไปเนี่ยนะครับคุณจะเหมือนภูผา
ครับ
ไม่ใช่เบาหวิวต่างขึ้นไปเพราะเห็นว่าคุณไปรับใช้นักการเมืองไปรับใช้ระบบทุนสามานขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวกลับเข้ามาก็คือว่าประเด็นที่เกี่ยวกับบอกว่า
ครับ คือกำลังถามว่าถ้าแล้วกรณีแบบนี้เนี่ยกรณีที่ต้องคัดค้านกรณีที่จะมีการยึดอำนาจผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวเนี่ย บทบาทคนเดือนตุลาซึ่งมันเป็นกำลังสำคัญที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ใช้คำว่าพูดคำว่าเมื่อเขายึดอำนาจรัฐได้เขามีอำนาจทุนยึดอำนาจสื่อ และสุดท้ายเขาก็จะแบ่งแยกโดยยึดอำนาจของมวลชน คนเดือนตุลา เป็นคนที่คุยกับประชาชนด้วยความให้เกียรติเคารพต่ออุดมการณ์แต่วันนี้กระบวนการมวลชนมันกลับไปแบ่งแยกมวลชนออกเป็นสองข้างเนี่ย กระบวนการแบบนี้ประชาชนจะรวมกันได้ยังไงในการคัดค้านการยึดครองอำนาจของทุนสามัญเวลานี้
คือในส่วนตรงนี้มันมีเรื่องที่รวมกัน
ครับ
วันนี้คอลัมน์ของเปลวสีเงินเนี่ยพูดอย่างชัดเจนว่า ประชาชนไม่ว่าสีแดงสีเหลืองหรือสีไหนๆก็ตามเนี่ยมี
ครับ
พระประมุขคือพระมหากษัตริย์อยู่องค์เดียวกันนะฮะแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่ใช้ชีวิตของพระองค์เนี่ยนะครับ50
ครับ
ปี 60 ปีเนี่ยทำเพื่อประชาชนมาตลอด ผมได้มีโอกาสเจอกับพี่น้องชาวชนชาติ นะฮะเป็นมงเป็นปากยอนะฮะต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่า
ครับ ชาวเขาครับ
ชาวเขาเนี่ยชีวิตที่เขามีอยู่ตรงนี้มานะฮะเพราะว่าเขาได้รับ การที่การแก้ไขปัญหาในชีวิตความเป็นอยู่นำปรัชญาพอเพียงมาแล้วก็แก้ปัญหาโดยที่แก้ปัญหาอย่างครบวงจรไม่ให้ปลูกฝิ่นแล้วก็มีการปลูกพืชแล้วก็มีรายได้มีขบวนการเข้าไปจัดรายได้นะมีโครงการพระราชดำริขึ้นไปหมด
กระบวนการตลาดครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นสิ่งที่เขา ลืมไม่ได้เป็นการประทับใจว่าคนที่มาให้ชีวิตของเขานะครับและให้ชีวิตความเป็นอยู่กับเขาไอ้ตรงนี้แต่คนบางคนนะฮะซึ่งบางทีเป็นอคติ
ครับ
นะฮะอคติจากการที่ตอนนี้ขบวนการศึกษามันก็จะมีพวกอาจารย์ที่มีอคติ พวกอาจารย์ที่มีความคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะเป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตยและไป สร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์นะฮะจักรีเนี่ยนะครับรัตนโกสินทร์เนี่ยไม่มีอะไรดีไปหมดเลย แล้วเอาความคิดนี้ไปถ่ายทอด